ครับผม พบกับเราครับผม ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม วันนี้เราตามพี่ควาญใจเด็ด พี่ควาญบอกให้พามาดูพลายสิริมงคลครับนี่ ตามมาดูว่าพี่ควาญเขามีวิธีให้น้ำพลายสิริมงคลยังไงนะครับ เราตามไปเลยนะครับผม ไปเลยครับผม ครับผม ตอนนี้แกตกมันอยู่นะครับ โอ้ ลอลึงกันเนาะ มะนะละโนตะวะนี่ เป็นไงพี่ควาญ วันนี้จะทำอะไรครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะตามพี่ควาญมาให้น้ำพลายสิริมงคลครับผม ครับผม เดี๋ยวเราเอาเลยครับ พี่ควาญตามสบายเลยครับ พี่ควาญใจเด็ด ใจสู้ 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 ใจเด็ดเหมือนกันแหละครับ ตอนนี้แกตกมันได้หลายเดือนแล้วครับนี่ จะถึงเดือนยัง เกือบถึงเดือนแล้วครับ
ก่อนพลายโป๊กประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ เป็นการเสี่ยงเหมือนกันนะครับนี่ ดูครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ตาดูหูฟัง เพราะว่ามัน
ช้างก็ระวังเราเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
มันจ้องจะตะครุบเหมือนกันครับ ช่วงเขาออกเยอะๆ มันจะนี่มากครับ เหมือนยังไงล่ะครับเหมือนเขาโมโหมากครับ โอ้ ถ้าเขาไหลเยอะๆนี่สติเขาไม่ค่อยอยู่กับตัวเลยครับสตินี่ ควานก็ระวังเหมือนกันครับ ถ้าเขาไหลเยอะๆนี่คือไปจำควานไม่ได้นะครับ
ผมก็เลยพูดเบาๆครับ ไม่กล้าพูดแรงครับ ก็ให้ภาพบรรยายบางส่วนนะครับ
รู้นิสัยเขาแล้วครับ
ก็ควานก็เลี้ยงมาหลายปีรู้นิสัยแล้วครับ บอกกล้วยกับบื้น บอกกล้วยกับบื้น มีให้นางแปลเอง
ต้องให้ความสู้ครับ
ต้องใจรักครับ
ความใจรัก
ใจรักก็ต้องสู้ด้วยครับ
ตัวนี้เวลาเกียไอ้ห้อยระวังล่างเนี่ย จ่าลือ
ถ้าตกมันแรงๆนี่ควานเขาบอ
มาเร็วกูทงที่บางช่วงพฤศจิกา
กภาษาสวยนะครับ ครับ
กูทงเอาไปจ้าบากระไส้ ลายเอดาห้อยต้องรอลอกไปลักล่ะ รอพันลอกไปลัก มันได้จี
ก็ เดือนพฤศจิกา เวลา ให้น้ำนี่ก็ต้องล่อก่อน ล่อให้โซ่มันสั้นครับ
มันก็ลองพึ่งเหรอ
อ๋ออยู่อีกที่หนึ่งนี่ไม่มีต้นไม้ครับ อยู่นี่ต้นไม้เยอะครับ save ควานด้วยครับนี่ save ควาน save ช้าง
ไอ้ห้อยเพราะห้อยคาดได้คือรู้เพราะมันนี่
ครับ
คาดได้ก็ต้องรออยู่
ครับ ตกมันนี่ขาดน้ำไม่ได้นะครับนี่ แปลเป็นไทยเป็นภาษาสวยนะครับ ต้องให้น้ำกินทุกวันครับ
ไอ้ห้อยกูไง
งอยคูไงนี่แปลว่ากินทุกวันนะครับ ภาษาสวยครับ
เดี๋ยวลอยจัดกระลังเวลาล่ะ แต่พึ่งระบายลงลอยจัด
ผม
จัดลงลอยก็ กระลังกระลุงก็สนุก
บอกว่าเวลาตกมันไม่ออกนี่เขา จะแทงต้นไม้ครับ ดูร่องรอยแทงต้นไม้ครับ พรุนหมดเลยครับ เหมือน
ครับครับ
เป็นการระบายอารมณ์อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับครับ มือระบายล่ะ
ครับ
ไอ้ปล่อยครับ
ครับผม
ระบาย
อีปลอนี่แปลว่าเจ็บหัวนะครับ ก็ช้างตกมันนี่ส่วนมากจะปวดหัวครับ ถ้าได้ระบายกับต้นไม้ต้นอะไรนี่ เขาจะดูดี
เอามือล่ะล่ะ
ครับ
เอามือจัดก็ลอยยันมามือไว้ล่ะล่ะ
ครับ
จุดโยมยังมันล่ะหน้านี่ เอว่าถือโลโลโลไอ้เนาะ ยังไม่รอดึง
ครับ
เดี๋ยวรอดึงนั่นแหละรอดึงครั้ง
เขาบอกแต่ก่อนยังออกไม่แรงครับเอาช้างตัวเมียมาล่อ ก็เลยออกแรง ประมาณนี้ครับภาษาสวยนะ ผมก็ เข้าใกล้ไม่ได้หรอกครับก็อยู่ไกลไกลใกล้สุดได้ขนาดนี้แหละครับ
โอ้ ไง พูดเลย มัดแคลเชื่อได้เราพูดไง แต่ว่าเอาให้ช่างได้อย่ารอเลยไป มาเด้อ ทรมานว่ะเลยทรมานนั่งที่นี่
ก็ ส่วนมากช้างตกมันนี่เขาไม่ชอบเสียงดังนะครับ เขาชอบอยู่เงียบๆคนเดียวครับ
มาเด้อ เนี่ย มา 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 มาเด้อ มาแต่เรื่องเวลาเนี่ยก็กำลังอุ่นก่อน ยังอุ่นใจเด้อ
ควานบอกไอ้ ภาษาสวยว่า ยังอุ่นใจครับมีต้นไม้บังไว้ครับ ออกเยอะเหมือนกันครับ ตกมัน ก็
คนแล้วครับควานช้าง
ต้องเอาความปลอดภัย ครับผม
เขาต้องอยู่กินกับเราครับเราเป็นผู้ให้อาหาร ถ้าเราไม่สู้เขาก็ไม่ได้กิน
ครับผม
ต้องสู้กันทุกคนแหละครับทุกควานแหละครับ ช้างตัวผู้ก็มี เป็นแล้วแต่นิสัยเป็นบางเชือกครับโอ้ เฮ้ยเนาะ เอาใช่เชือกไม่ใช่เลย อ๋อ อ๋อ มือไหนต้องคุยเชื่อเลย เราห้อยครั้งเหรอเลยมุ่ง ว่าอะไรให้เราห้อยครั้งละ
ครับ
มุ่งเลย
ครับ ควานบอกว่า
โอ้โห
กลัวเขาไล่ ถ้ามันตกมันแรงๆถ้าเขาตกมันแรงๆนี่กลัวเขาจะไล่ครับ
ว่า มุ่งเลย
ครับ แต่ว่า ประมาณนี้ก็
ต้องระวังครับต้องระวัง
ถือว่าดีครับไม่มีอะไรครับ
ตาเราต้องจ้องอยู่กับเขาตลอดครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่ระวังครับช้างตัวผู้ทุกเชือกนะครับ
ครับผม
มาทุกเชือกนะครับ แต่ก่อนสักใบก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ ตอนเป็นหนุ่มๆครับ
เหมือนกันเลยครับ ช้างทุกเชือกเหมือนกันเลยครับ
เชือกครับตอนตกมันก็ยังว่าเลยครับ
ครับ บางเชือกก็ตกมันนิสัยดี บางเชือกก็นิสัย
น้อยครับส่วนน้อยที่นิสัยจะดีครับ
ก็ส่วนน้อยเนาะ
ครับ
นิสัยจะดีครับส่วนมากครับส่วนน้อยนิสัยดี
ส่วนน้อย
ถ้าช้างตกมันนะครับ
ส่วนน้อยครับที่อันนี้ เราต้องระวังเอาครับเป็นควานเราต้องรู้ครับต้องเข้าเร็วออกเร็วครับ
ใช่ครับ
ตานี่เราอยากกระพริบ ออกจากตัวเขาครับโอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ ไหนที่เราพอเข้าได้เราก็จะเข้าครับ
ครับผม
ไหนที่เราเข้าไม่ได้เราก็ไม่เข้าครับไม่ทำ
เราต้องระวัง
ครับต้องระวังทุกฝีก้าวครับ โอ้ เออจะจ้ายิงหมดเนาะ
พลาย อายุกี่ปีนะครับพลายสิริมงคล
46 ปีแล้วครับ 46 ปีแล้วครับ
อ๋อ46 ปีแล้ว ก็ถือว่า ยังหนุ่ม
ครับยัง
ดูผิวพรรณยังดีครับ
เยอะครับ
วันนี้เรามาเอากำลังใจพี่ควานใจเด็ด ใจสู้ ให้น้ำ
ทุกเชือกแล้วครับทุกเชือก
พลายสิริมงคลครับผม
ต้องเร็วครับ
ครับผม
เข้าออกเร็ว
ก็เป็นไงบ้างพี่คก
พี่โคกก็ยังไม่ยอมเต็มที่หรอกครับ เขาอั้นอยู่ครับช่วงนี้ครับ
ครับผม
ยังอั้นอยู่อัดอ้อยเยอะๆให้เขาตรงมันเลยครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายครับ คือเวลาอั้นแล้วเข้าออกยากครับลำบากต้องระวังทุกฝีก้าวครับ
ครับผม
ถ้าเขาตกมันออกมานี่แล้วก็จะสบายใจครับ
เหมือนพ่อพลายนี่เลยครับ
ครับเหมือนกันครับ
พ่อพลายนี่ออกแรงเหมือนกันนะครับ
ออกแรงนะครับ
2 อาทิตย์ ก็ประมาณนี้ถ้าว่าเดือนหนึ่งนี่เขาได้ไหมยังได้ไหม
ไม่ได้ครับถ้าเดือนหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ
แต่ตอนนี้ยังได้อยู่
เขาเริ่มมีอาการแล้วครับจะระแวงเยอะแล้วครับ
ใช่ครับ
จะเดินไปทางไหนเขาจะมองตามแล้วครับ
อ๋อ
จะระแวงแล้วครับ
ครับผม เอา
ถ้าตกเยอะกว่านี้ก็ คือว่าถือว่าระวังยากแล้วคือเหนื่อยใจเหมือนกันครับแต่ก็สู้ครับ
ครับผม ครับเป็น
อาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่พวกเรา ควานช้างทุกคนก็รักทุกคนแหละครับอาชีพนี้ครับ เป็นเกือบทุกเชือกแล้วครับควานช้างตัวผู้ครับ
ครับ นิสัยเขาเปลี่ยนไป
ตามกาลเวลาเลยครับ
ตก ใช่ไม่
ตามวิถี
ตกมันแต่ละครั้งนี่นิสัยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเก่าครับ
เดิมนะครับ นิสัยจะเปลี่ยนครับ
ครับวิถีการเลี้ยงการอยู่ชีวิตเป็นอยู่ก็เปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับผม มัน
สภาพอากาศด้วยครับ
อากาศมีสิ่งแวดล้อม
ครับสิ่งแวดล้อมในนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนแปลง
ครับเพราะว่าช้างมันได้ยินเสียง อะไรต่อมีอะไรเยอะครับเพราะว่ามัน
ไปเยอะ
ครับเปลี่ยนแปลงเยอะครับ ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
มาเอากำลังใจพี่ควานให้น้ำพลายสิริมงคลครับ
ครับ
ก็
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจครับ
ครับผม ครับ ก็อย่าลืม ติดตามพลาย สิริมงคลกับพลายโค้กด้วยนะครับช่อง
ช่องพลายสิริมงคลพลายโค้กครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง กวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สำหรับทริปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ